สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาอัปเดตต้นกระท่อม เสียบยอดแล้วนะครับ เป็นพันธุ์แตงกวาก้านขาวก้านเขียว หนึ่งอาทิตย์ ดูการโตเดผมว่าช้านะ มันช้ามากเลย มันมีคลิปต้นนี้อยู่กับคลิปสั้นนะเพื่อนๆไปดูเดโตช้ามากเลย จะเป็นตอกระทุ่ม ใบสวยอยู่แต่มันโตช้า อาจจะเพราะว่า แสงไม่ถึง เพราะว่าเพื่อนๆดูเดนี่เป็นห้องเพื่อนผมนะ ผมเสียบไว้ให้เพื่อนเนี่ย เสียบไว้ให้เพื่อน อาจจะรับแสงแดดไม่พอ มันก็เลยโตช้าไปหน่อย ถ้าได้แสงนะ น่าจะพุ่งไกลกว่านี้ แต่ใบสวย อันนี้ก็เสียบไว้ ไม่ติด เสียบไว้หลายต้นอยู่ครับ ถ้าเสียบติดน่าจะได้แบ่งขายอยู่ ยอดนี่ยอดยอดกั้งนะ หางกั้งก้านแดง นี่นี่ก็หางกั้งก้านแดง ยอดนี้จะเป็นกั้งเขียว หางกั้งเขียว อันนี้กิ่ง กิ่งธรรมดา ไม่มียอด ลองดู ผมเคยเสียบติดแหละ ถ้าติดน่าจะแบ่งขายอยู่ครับ นี่แต่หลักๆจะไม่ให้ดูต้นนี้ไง ต้นนี้ใบสวย แต่โดนแดดน้อย ใบไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่จากต้นแก่นะ ยอดจากต้นแก่ เป็นตอกระทุ่ม เห็นข้อไหมเพื่อน ข้อถี่ไหม อ้วน อ้วนถี่เลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกอาทิตย์หนึ่ง ลองดูอีกอาทิตย์หนึ่งว่ามันโตขนาดไหน นี่เพื่อนๆจำไว้นะว่ามันแค่นี้นะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาอัปเดตใหม่ เรามาดูกันว่ามันจะโตขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม โอเคครับ ขอบคุณครับ